แม่บอกเห็นเขาบอกว่าเขาบอกว่าต้นมันสูงแล้วเขาลุ้นอยู่ใช่ไหมชาวบ้านเขาลุ้นอยู่ใช่ไหม
จะล้มไหมใช่ไหม
จะล้มไหมเพราะมันมีลมมีพายุมาไหม
ลมมาก
ลมแรงมากเลยครับ
แต่ข้าวไม่เคยล้ม
อ่า
แม่ลงไม่ได้
เอาพันเดียวกันล้มล้มไปแถบๆแล้วเหรอ
แม่น้ำ
ล้มหมดเลย
ล้มหมดเลย
อ่า
แบบเรียบไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ไปบ้านลูกจะถามแม่แมลงมีไหมแม่บอกแมลงลูกบ้านยังไงแม่ยังไม่เคยเจอ แม่ลูกจะถามแม่แม่มีแมลงไหมแม่ไม่รู้จักแมลงเลย
เฉพาะปีนี้ใช่ไหมแม่เฉพาะปีนี้ป่ะเนี่ย
ดีใจมาก
เอ้ย
ข้าวนี้
อ๋อ คนใช้คนกินก็อันตรายนะแม่เนาะ
แมลงแมลงไม่จับล้มไม่ล้ม แรงยังไงข้าวจะกิน
เออ
ใจแล้ว